สวัสดีครับหมอเล่ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doctor Talk นะครับวันนี้ก็มีเวลาว่างนะครับเราก็เลยทำคลิปขึ้นมาคลิปนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นปัญหานะครับซึ่งถูกถามเข้ามาเยอะมากแล้วก็มีทั้งคนไข้เองหรือผู้ที่อยากมาใช้บริการเองเนี่ยก็ถามเข้ามาเยอะเรื่องของการ ยกกระชับใบหน้าสำหรับคนที่มีปัญหาใบหน้าหย่อนคล้อยนะครับบางคนก็จะไปโพสต์ถามตามทางเพจต่างๆอะไรอย่างเงี้ยได้รับคำตอบมาหลากหลายรูปแบบว่าเอ๊ะจริงหนูควรทำอะไรดีหนูควรรักษาอะไรดีหนูควรทำยังไงดีหนูมีเพื่อนที่เขาไปทำอย่างนั้นทำอย่างนี้มาแล้วพอหนูไปทำบ้างผลลัพธ์มันออกมากลับไม่ได้อย่างที่เราต้องการ สิ่งนั้นจริงๆแล้วมันเกิดจากอะไรวันนี้เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังทีนี้ สำหรับคนที่อยากยกกระชับใบหน้าเพราะกังวลเรื่องของปัญหาหย่อนคล้อยเนี่ยเราต้องมาดูก่อนว่าผิวของเราหย่อนคล้อยจริงไหมนะครับเพราะบางคนเนี่ยผิวไม่ได้หย่อนคล้อยเลยนะครับแต่เราไปทำตามเพื่อนเพื่อนได้ผลดีเพราะเพื่อนมีปัญหาผิวหย่อนคล้อยแต่เราไม่ได้มีปัญหาผิวหย่อนคล้อยเลยดังนั้นพอว่าเราไปทำแล้วเนี่ยผลลัพธ์มันเลยไม่ได้อย่างที่เราต้องการทีนี้เราจะดูยังไงก่อนปัญหาของผิวหย่อนคล้อยดูยังไงก่อนง่ายสุดเลยบางทีเราดูกับตัวเราเองก่อนดูตัวเราเองก่อนง่ายๆเลยก็คือเอาพยายามเอามือดึงด้านหน้าด้านข้างขึ้น พยายามดึงแล้วดึงขึ้นยกขึ้นอย่างประมาณอย่างนี้นะครับดึงแล้วยกขึ้นประมาณอย่างนี้นะครับถ้าผิวมันยกตามที่เรายกขึ้นได้เนี่ย นะตามนิ้วที่เราดึงได้เนี่ยนะดังนั้นแสดงว่าเราเริ่มมีปัญหาผิวหย่อนคล้อย แต่ปัญหาคือบางคนเนี่ยไม่เข้าใจคำว่าหย่อนคล้อยบางคนตีคำว่าริ้วรอยไม่ว่าจะเป็นเรายิ้มเสร็จแล้วมีรอยตีนกามีรอยขมวดคิ้วมีรอยเลิกหน้าผากขึ้นบางคนคิดว่าสิ่งนั้นคือความหย่อนคล้อยทั้งที่จริงแล้วตรงนั้นมันไม่ใช่ความหย่อนคล้อยแต่มันคือการหดตัวของการทำงานของตัวกล้ามเนื้อแสดงสีหน้าในตำแหน่งต่างๆเท่านั้นเองดังนั้นพวกนี้เวลาที่จะรักษาพวกนี้ก็ใช้ตัว botulinum toxin หรือตัวโบท็อกซ์นะครับบางคนกังวลเรื่องของริ้วรอยบริเวณร่องแก้มนะครับร่องน้ำหมากร่องใต้ตาคิดว่ามันคือความหย่อนคล้อยแต่จริงๆมันคือการขาดไปของไขมันใต้ชั้นผิว ไอ้พวกนี้เราต้องไปเติมเต็มให้มันอาจจะต้องใช้ไขมันหรือฟิลเลอร์เป็นต้นนึกภาพไหมครับดังนั้นการรักษามีหลายแบบมาก <coughs> ทีนี้ เรามาดูเรื่องการรักษาก่อนว่าพอเวลาเรามีปัญหาเรื่องผิวหย่อนคล้อยแล้วเนี่ย เรารักษาอย่างไรได้บ้างนะครับผมยกตัวอย่างคร่าวๆเลยส่วนใหญ่เนี่ยผมพยายาม รักษาตามผิวที่เป็นอยู่ดังนั้นคนที่มีปัญหาเนี่ยแนะนำจริงควรปรึกษาแพทย์ก่อนให้หมอเป็นคนประเมินให้แพทย์เป็นคนประเมินให้ว่าเรามีความหย่อนคล้อยที่ชั้นไหนนะครับแล้วเราไปรักษาที่ชั้นนั้นๆ ผลการรักษามันก็ได้ผลดีแล้วก็ไม่ต้องเปลืองค่าใช้จ่ายมากมายนะครับทีนี้เวลาที่เราอยากยกกระชับใบหน้าเนี่ยมันมีหลากหลายวิธีมากมายเลยทีนี้ผมจะบอกว่ามันขึ้นกับชั้นที่มีความหย่อนคล้อย นึกภาพไหมครับอ่ะถ้านึกไม่ออกเรามาดูภาพนี้กัน ผมให้ดูอันนี้กัน เรามาดูอันนี้กัน ถ้าเราตัดผิวออกในแนวขวางนะฮะเราจะเจอชั้นของผิวเป็นแบบนี้เลยนะครับชั้นบนสุดคือชั้นหนังกำพร้านะครับชั้นหนังกำพร้าชั้นหนังแท้ชั้นไขมันใต้ชั้นผิวชั้น SMAS นะฮะขาวๆเล็กๆนี่นะครับคือ SMAS นะครับแล้วก็ชั้นกล้ามเนื้ออยู่ด้านล่างดังนั้นคือประเด็นคือว่าเราต้องรู้ก่อนว่าแต่ละชั้น มันมีความหย่อนคล้อยแล้วมันเกิดอะไรขึ้น นะครับ ดังนั้นผมยกตัวอย่าง 6 อย่างนะครับที่สามารถยกกระชับใบหน้าได้อย่างแรกคือโบท็อกซ์ช่วยได้นะครับเราใช้ botulinum toxin หรือตัวโบท็อกซ์เนี่ยช่วยในการยกกระชับใบหน้าได้แต่คนคนนั้นต้องมีความหย่อนคล้อยที่ชั้นตื้นๆไม่ได้ลึกมากนะครับเราใช้ botulinum toxin ในการผสมที่พิเศษ นะครับอีกแบบหนึ่งนะครับพวกนี้ช่วยกระตุ้นตัวไฟโบบลาสต์นะครับหรือเส้นใยตัวกล้ามเนื้อเนี่ยให้มีการหดตัวขึ้นนะครับพวกนี้ทำให้เกิดใบหน้ามันดึงขึ้นได้ แต่ว่าดึงขึ้นได้ไม่ได้เยอะมากมายนะครับดังนั้นคนที่มีปัญหาผิวคล้อยนิดๆหน่อยๆหรือต้องการจะดึงหน้าขึ้นการใช้ botulinum toxin หรือโบท็อกก็สามารถช่วยได้รวมถึงสามารถใช้ปรับรูปหน้าได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นรูปปากนะครับรูปคิ้วต่างๆพวกนี้ก็สามารถช่วยได้อันนี้คือตัวแรกตัวที่2คือสำหรับคนที่มีความหย่อนคล้อย จากการสูญเสียเนื้อเยื่อหรือไขมันใต้ชั้นผิวไม่ว่าจะเป็นอายุที่เพิ่มมากขึ้นหรือว่ามีการลดน้ำหนักลงอย่างรวดเร็วเนี่ยไขมันใต้ชั้นผิวหรือเนื้อเยื่อใต้ชั้นผิวก็จะเสียไป กลุ่มพวกนี้ก็ต้องใช้ตัว เติมเต็มเข้าไปไม่ว่าจะเป็นไขมันหรือตัวฟิลเลอร์ที่ง่ายสุดก็คงเป็นฟิลเลอร์แต่ถ้าใครต้องฉีดเยอะๆจริงๆบางทีต้องแนะนำการเติมไขมันก็อาจจะช่วยได้ผลข้างเคียงแต่ละคนก็แตกต่างกันออกไปปริมาณที่ใช้ก็แตกต่างกันออกไป ดังนั้นการยกกระชับใบหน้าอย่างที่2คือการใช้ฟิลเลอร์ดังนั้นใครที่เหมาะสำหรับการเติมฟิลเลอร์เช่นมีร่องลึกนะครับมีใบหน้าที่ค่อนข้างจะตอบหรือเมื่อมีการสูญเสีย เนื้อเยื่อชัดเจนเช่นขมับตอบใบหน้าตอบใต้ตาโหลหรือว่ามีร่องแก้มพวกนี้เราก็ใช้ตัวฟิลเลอร์ช่วยได้อย่างที่3คืออะไรคือที่ได้ยินบ่อยๆในตอนนี้ยกกระชับคือตัวเครื่องมือละ นะเครื่องมือมีอะไรบ้างอย่างแรกเลยตัว HIFU หรือ HIFU ที่เราเรียกกันนะครับ HIFU ก็เป็นเครื่องโฟกัสอัลตราซาวด์นะ HIFU มาจาก High Intensity Focus Ultrasound คือใช้ตัว Focus Ultrasound เนี่ยยิงลงไปเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุด ลงไปเพื่อทำให้เกิดการยกขึ้นของชั้นผิวแต่ HIFU เนี่ยก็จะมีหลายชั้นเหมือนกันนะครับมันมีให้เลือกว่าความลึกของตัว HIFU เนี่ยลงไปที่ชั้นไหนถ้าเราประเมินชั้นผิดการยกกระชับมันก็ไม่เกิดแต่หัว HIFU ทั่วๆไป basic เนี่ยจะมีอยู่ที่ประมาณ3หัวก็คือ 1.5 มิล 3.0 แล้วก็ 4.5 มิล นี่เป็นหัว basic ดังนั้นคนที่อยากยกกระชับใบหน้าในการยกในชั้นลึกหรือชั้น SMAS จึงใช้หัวประมาณ 4.5 มิล นะครับก็คือเป็นชั้นลึกเลยนะครับประมาณนี้แต่ว่าตอนนี้ผิวคนเรามันก็จะมีความลึกที่แตกต่างกันออกไปไม่ว่าจะเป็นชั้นไขมันนะครับน้ำหนักของแต่ละคนก็แตกต่างกันออกไปตอนนี้ก็จะมีหัว 8 มิลหัว 16 มิลเข้ามาด้วยนะครับสำหรับคนที่มีไขมันเยอะๆหรืออยากทำที่ body หรือทำที่ร่างกายร่วมด้วยนี่คือตัว HIFU นะอันที่4คือ Ulthera Ulthera ก็คือตัวเทคโนโลยีเดียวกับตัว HIFU ครับเป็นอัลตราซาวนะครับเป็นอัลตราซาวเลยนะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นลักษณะของ microdot นะครับมีจำนวนจุดที่ใหญ่ขึ้นนะครับมีจุดที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็ มีพลังงานที่แรงขึ้น ลงได้ดีกว่าพลังงานเสถียรกว่านะครับคือ Ulthera นะครับเทคโนโลยีเดียวกันกับ HIFU เลยนะครับคืออัลตราซาวแต่ว่าราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อย อันที่ 5 คือตัว RF หรือตัวคลื่นวิทยุหรือ Radio Frequency นะครับพวกนี้คือคลื่นวิทยุก็จะมีหลากหลายตัวครับนะครับแต่ก่อนก็จะมีพวกศูนย์ลดน้ำหนักต่างๆ ก็ใช้ตัว RF หรือตัวคลื่นวิทยุในการสลายไขมันได้ด้วยนะครับเนื่องจากว่าพลังงานมันลงไปเป็นจุดกว้างๆนะฮะลงไปแล้วเหมือนระเบิดเป็นจุดกว้างๆออกมา พวกนี้ก็สามารถใช้ในการสลายไขมันได้นะครับรวมถึงว่าทำให้เกิดการกระชับของผิวได้นะกลุ่มตัว Radio Frequency หรือตัว RF ที่ยินบ่อยๆ ก็คือตัว RF เองหรือแม้กระทั่งตัว Thermage นะตัว Thermage ก็เป็นตัวคลื่นวิทยุเหมือนกัน พวกนี้ทำให้ผิวมันแน่นขึ้นกระชับขึ้นแล้วก็ช่วยในการสลายไขมันบางส่วนได้ สุดท้ายกำลังฮิตเลยตอนนี้คือร้อยไหมนะครับร้อยไหมจะอยู่ที่ชั้นหนังแท้นะครับใต้ชั้นหนังแท้ลงไปสักนิดนึงระหว่างชั้นหนังแท้กับชั้นไขมันกับตัว SMAS นะครับมันจะอยู่ที่ชั้นกลางๆไม่ได้ลึกมากและไม่ได้ตื้นมาก ดังนั้นจะเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องผิวหย่อนคล้อยในชั้นกลางๆในชั้นกลางๆนะครับไม่ได้มีปัญหาเรื่องของ สูญเสียไขมันนะครับไม่ได้มีปัญหาเรื่องของตัว SMAS หดตัวเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับพวกนี้ก็ใช้ตัวร้อยไหมได้ ดังนั้นในแต่ละตัวจะอยู่ที่คนละชั้นกัน ดังนั้นอย่าเพิ่งตัดสินใจว่าเราอยากทำอะไร จนกว่าเราจะได้คุยกับหมอหรือได้รับการตรวจที่ดีก่อน นะครับเพื่อเราจะเลือกวิธีการรักษาที่ถูกต้องจะได้ไม่เปลืองค่าใช้จ่ายนะครับอ่ะทีนี้ผมให้ดูรูปนี้ <coughs> ผมให้ดูรูปนี้อีกรูปหนึ่ง ให้เราให้ดูรูปนี้อีกรูปหนึ่ง อันนี้คืออะไรนะครับ อันนี้คือตัว HIFU ที่ผมบอกหรือตัว HIFU ที่บอกเห็นไหมฮะดังนั้นตัว HIFU ที่ออกเราลงไปได้เท่าไหร่ มันมีหัว 1.5 มิล 3.0 มิล แล้วก็ 4.5 มิล เห็นไหมฮะ นั้นเป็น basic ของมันคือ แล้วแต่ความลึกว่าเราจะเลือกที่ชั้นไหน ดังนั้นเราผิวเราคล้อยที่ชั้นไหนเราเลือกที่ชั้นนั้น ส่วนใหญ่เราจะเน้นที่ชั้น SMAS นะครับ หรือชั้นที่อยู่ระหว่างชั้นไขมันกับตัวกล้ามเนื้อ อันนี้จะเป็นทำให้ชั้นนี้มันหดตัวขึ้นและหน้ามันจะดึงขึ้น นึกภาพออกไหมใช่ไหมครับ ดังนั้นแต่ละคนจะมีความคล้อยที่แตกต่างกันนะ ดังนั้นเราจะเลือกให้ถูกนะครับ อันที่ 2 คือตัว RF Radio Frequency หรือตัวคลื่นวิทยุ หรือกลุ่มพวก Thermage ต่างๆ พวกนี้เห็นไหมฮะ พอลงไปปุ๊บพลังงานมันจะกว้างมาก มันจะแตกปุ้มเป็นตุ่มใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ ดังนั้นพวกนี้จะอยู่ในชั้นที่ ใต้ชั้นหนังแท้ลงมาอีกสักนิดหนึ่งนะฮะ โดยส่วนใหญ่ประมาณ 3 มิลโดยประมาณนะครับ พวกนี้จะเน้นรูปแบบของหนึ่งก็คือทำให้ผิวมัน tight ขึ้น หรือกระชับเพิ่มมากขึ้น นะอันที่ 3 ก็คือกลุ่มเลเซอร์บางตัวนะครับพวกนี้ก็ฉีดเราทำตื้นๆยิงลงไปตื้นๆพวกนี้ช่วยในการกระชับผิวได้เหมือนกันดังนั้นแตกต่างกันเห็นไหมฮะที่ชั้นผิวที่แตกต่างกันดังนั้นการยกกระชับก็แตกต่างกันทีนี้บางคนถามว่าแล้วโบท็อกอยู่ที่ชั้นไหนนะครับโบท็อกก็อยู่ที่ชั้นบนๆครับเพราะเราต้องการฉีดตื้นๆนะครับเพื่อกระตุ้นทำให้เกิดไฟโบบลาสหดตัวและทำให้หน้ามันดึงขึ้นฟิลเลอร์อาจจะอยู่ที่ชั้นนี้นะครับอยู่ที่ชั้นนี้เพราะเราต้องการเพิ่ม volume ของผิวหรือเพิ่มผิวที่มันหายไป ร้อยไหมก็อยู่ที่ชั้นใกล้ๆกันประมาณชั้นนี้นะครับร้อยไหมก็อยู่ที่ชั้นนี้ นะครับส่วน HIFU จะอยู่ที่ชั้นล่างเลยนึกภาพไหมครับดังนั้นในการทำยกกระชับใบหน้าแต่ละคนเนี่ย มันอยู่ที่ชั้นที่แตกต่างกันออกไป นึกภาพไหมฮะ ดังนั้นถ้าเรา รักษาได้ตรงจุดรักษาได้ถูกชั้น ผลการรักษามันก็จะดีเราก็จะไม่เปลืองค่าใช้จ่ายดังนั้นไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามนะครับการยกกระชับใบหน้า โบทูลินัมท็อกซินโบท็อกซ์ฟิลเลอร์ HIFU Ulthera Thermage หรือแม้กระทั่งร้อยไหมดังนั้นต้องได้รับการตรวจประเมินก่อนว่าเรามีปัญหาที่ชั้นไหนแล้วเลือกวิธีการรักษาได้ตรงจุดแล้วเราจะได้ผลการรักษาที่ดีและประหยัดค่าใช้จ่ายครับ ดังนั้นหวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์นะครับสำหรับหลายคนที่คิดว่าตัวเองมีผิวหน้าหย่อนคล้อยแล้วกังวลกับเรื่องนี้อยากจะรักษาปัญหานี้หรือแก้ไขปัญหานี้แนะนำลองปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับเพราะว่าการตรวจประเมินผิวจะบอกได้ว่าคุณมีปัญหาที่ชั้นไหนแล้วเราจะเลือกวิธีการรักษาได้ถูกต้องและตรงจุดครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับสวัสดีครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับคลิปนะครับสำหรับเพื่อนนะครับที่ชอบนะครับคลิปที่ผมทำนะครับก็ฝากช่วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอเล่และก็ซอต่ายนะครับทำคลิปดีๆออกมาให้ดูกันอีกนะครับขอบคุณครับ